คำเตือน ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรใช้จักรยานในการรับชม
ก็โอเคนะครับผมนะฮะพบกับผมอีกแล้วนะกับแอดเก้านะฮะในช่องสล็อตพาเพลินนะฮะ เอาไปวันนี้เราอยู่กับเกม Speed Winner นะครับผมนะฮะทุน เจ็ดพันห้าร้อย เดี๋ยวจัดไปเลยเป็ดร้อยนะครับ โอ้โหมาถึงก็ประแจไปเลยเฮ้ยจุ๊บพักเข้าไปเคมาต่อสี่ร้อยคูณเข้าไปคูณสิบเอ็ดอือหือสวย ดอกแรกก็มาเลยครับ สี่พันแปดร้อยสี่สิบบาท โอ้โห หวานเจี๊ยบ จะหวานตลอดหรือเปล่าวะมันจะหวานหวานต้นจืดปลายหรือว่ายังไงโอ้ย ค่อยบูนไปฮะค่อยบูนไป เฮ้ย สวย ฮึบโอ้โห โอ้โหถุงมือ โอ้โหถุงมือเต็มเครื่องเลยถุงมือเต็มเครื่องอ่ะ ถุงมือมาเป็นเรื่องเลยนะผมว่ามาเต็มเครื่องเลยนะผมนะโอ้โหมือบีก สี่พันแปดสิบบาท โอ้โหสวยจัดเลยเฮ้ยวันนี้มาดีว่ะ วันนี้มาดีว่ะเฮ้ยวันนี้มาดีว่ะ เฮ้ย อ้าวเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห คูณไปอีกหนึ่งที นี่ไงล่ะ เอาเฮ้ยเอาเอาเรียบร้อยเอาอีกแล้วโอ้โหเน็ตโอ้ย โอ้โหเอาอีกแล้วครับผมหน้าเกมเปลี่ยนนะทีนี้เรียบร้อยหลาว เปิดเทอร์โบใหม่ก่อน คูณไปอีกฟังเข้าไปเอาเอาเอาเว้ย วันนี้สภาพอากาศไม่ค่อยดีนะครับผมเน็ตไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่นะฮะ โอ้โห ปังเข้าไปปังเข้าไป จ่ายมาด้วยนะจ่ายมาด้วยนะจ่ายมาสวย เจอภาษาเจอภาษาแบบว่าไอ้นี่ไปด้วยด้วยด้วย รั่วเลย <laughs> ว้าวเฮ้ยสเก็ต scatter ตัวเดียว scatter ตัวเดียวเนี่ยเข้าเปล่าเข้าเปล่าตัวเดียวโอ้โหไม่เข้าอะไรวะ scatter ตัวเดียวนะเข้าให้หน่อยไม่ได้เลยโอ้โหตายดิ ถ้าจะเข้าก็เข้าให้หน่อยวะ เข้าให้หน่อยนะฮะจริงๆแล้วโอ้โหน่าจะเข้าฟรีนะ <coughs> เหยียบกันโอ้โหขอเหอะอีเกมตัวเดียวเอง โอ้โห scatter มีเกมตัวเดียวให้ไม่ได้เลย โอ้โห บับเข้าไปอืมคิวมาสวย อึ๊บเข้าไป จับเข้าไปอีกทีหนึ่งอืมหวานเจี๊ยบ เอาเว้ย ยังลุยต่อฮะยังลุยต่อ ซื้อไปซื้อไปอ่ะซื้อไปเอามาห้าตัว scatter มาห้าตัวครับผมนะลองซื้อไปมาห้าตัวอย่างนี้ผมว่ามีลุ้นแหละมีลุ้นแหละ มาสี่ตัวไม่ค่อยเท่าไหร่มาห้าตัวผมบอกให้มีลุ้นแตกแน่นอน เอาจริงๆนะมาห้าตัวเนี่ยมีลุ้นแตกแน่นอนอ่ะ ส่วนมากที่ผมสัมผัสมานะห้าตัวแตกนะฮะห้าตัวแตกนะ โอ้โหนึกว่าจะ เพิ่มรอบเข้าไปอีกนะนึกว่าจะเพิ่มรอบเข้าไปอีกที่ไหนได้นะครับผม บึ๊บเข้าไป ปึ๊บ คูณไปสิบเอ็ดอีกแล้วอือหือคูณเข้าไปคูณจังเลยตังค์ไม่จ่ายกูเลยเอา คูณจังเลยคูณจริงคูณจริงเลยคูณจริงคูณจังจัง คูณจังเลยตังค์ไม่จ่ายเออ งงไปหมดนะ เฮ้ยไป อืมสวยครับ โอ้โหไงล่ะ สี่พันกว่าครับผมนะสี่พันกว่านะฮะ สี่พันห้าสิบบาท ได้อยู่นะได้อยู่นะถือต้องบอกว่าได้อยู่เลยนะครับ ก็ อือต้องบอกว่าสวยอ่ะมาสวยอ่ะวันนี้มาสวยอ่ะมาดีอ่ะเออ บทมันมาดีนะฮะมาดีก็ต้อง ตามนั้นครับ นะฮะ ยึบเข้าไป ขอสวยๆนะขอสวยๆนะ จ่ายมาดีเอ้ยคูณห้ามาแล้วคูณห้าได้ได้ใช้แน่นอนวืบเข้าไปนี่ล่ะพันเจ็ดครับผมโอ้โห แจมา A ต่อ K ต่ออีกเอ้า โอ้โหคูณสามบับเข้าไปสี่ร้อยยี่สิบบาท ไหลครับผมนะฮะบทจะไหลมันก็ไหลอยู่นะ แต่ตอนนี้เหมือนปั่นไม่ค่อยขึ้นเลยว่ะ ผมปั่นไม่ค่อยขึ้นเลยว่ะ บึ้กเข้าไปอีกทีนึงเอา ปังเข้าไปอีกทีนึงเอา เอาไหลยาว ไหลยาวไหม ไหลยาวไหม อือหือสามพันสามร้อยเก้าสิบห้าบาทครับผมนะฮะ <coughs> ปึ๊บคูณแปดหวานเจี๊ยบ อือหือนี่ครับผมนะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบบาทนะฮะ เอาเว้ย อืม สวย ดึบดึบดึบ เฮ้ย นี่ไงโอ้เต็มเครื่องโอ้ยไม่มีคูณ ตายดีครับ โอ้โหเมื่อกี้จ่ายสวยนะเมื่อกี้ต้องบอกว่าจ่ายสวยจริงๆนะ จ่ายสวยอยู่เมื่อกี้จ่ายได้เลยต้องบอกว่าจ่ายได้จ่ายจ่ายดีจ่ายดีเลยนะฮะจ่ายได้จ่ายดีจ่ายสวยเลยนะฮะ แต่นี่ไงแล้วมาอีกทีนึงนี่ไงมันมาแล้วครับมันมาแล้ว จังหวะนี้แล้วนะฮะจังหวะนี้ ก็สุดจริงๆของมันนะฮะ ทึบเข้าไป เออ ขอที เอาทีวะ นี่ไงคูณไปอีกนี่ไงคูณไปสวยๆครับคูณไปสวยๆครับ แจไอมาต่อโอ้โหไม่มีตัวต่อว่ะ จริงๆถ้ามีตัวต่อว่ามันน่าจะได้ไหลยาวนะถ้ามันมีตัวต่อมันน่าจะไหลยาวนะฮะแต่มันคูณสามมาสวย อุ้ยแจไขควงเต็มเลยคูณคูณแปดแล้ว มีแน่ๆคูณแปดแล้วโอ้โหนี่ไงนะคูณเพิ่มมาอีก สี่พันแปดร้อยสี่สิบบาทนะครับผมนะฮะตอนแรกนึกว่าคูณแปดไม่ใช่นะครับ คูณสิบเอ็ดนะฮะ ดึกเข้าไป คูณสี่โอ้โหยี่สิบบาทเด้อ น้องก็ยังจ่ายเว้ย <coughs> คูณหกอือคูณมาดีคูณมาดีจัด บทคูณจะมาก็มานะบทคูณจะไม่มีก็ไม่มีเลยนะฮะ ผมบอกงี้เลยนะฮะว่าบทจะมันจะมาก็มาบทมันจะไม่มาก็ไม่มีเลย เหมือนกันนะครับโอ้โห โบ๊ะเข้าไปดิ สวย บึ้งเข้าไปอีกทีนึงเออ และจำแจมขอไปจำแจม อือหือไหลต่อครับไหลต่อครับไหลต่อ ไหลต่อไหลยาวด้วยโอ้โหคูณเข้าไปเจ็ดนี่นะ สามพันสามร้อยเก้าสิบห้าบาท โอ้โหมาครับผมมาว่ะมาว่ะเฮ้ย ไหลดีจัดครับผมไหลดีจัดครับ ลองซื้อดูเลยนะฮะซื้อแบบวัดดวงไปเลยรอบนี้นะฮะถ้าได้ก็คือได้นะถ้าไม่ได้ก็คือจบนะได้ก็ได้ก็ตามนั้นนะครับผม คือตอนนี้ผมไม่ได้อะไรแล้วเพราะว่าตอนนี้กำไรแล้วนะฮะกำไรได้กำไรแล้วอะ บองเข้าไป เอาเว้ยไหลมาสวย ไหลไปเรื่อย โอ้โหคูณสิบ คูณสิบมาได้ใช้ปะได้ใช้โอ้โหได้ใช้แค่เนี้ย โอ้ ตายดิ เพิ่มรอบไปเพิ่มรอบไปตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว โอ้โห อะไรวะเนี่ย ไหลไปเออ ไหลไป เพิ่มคูณอีกคูณอีกยังไงล่ะหนึ่งพันห้าสิบบาทนะครับผม โอ้โห สองรอบสุดท้ายไปดูที่จ่ายเปล่าโอ้โหไม่จ่ายว่ะ โอเคนะครับผมนะ สำหรับวันนี้นะจบแค่นี้เลยก็ได้ นะฮะได้แค่นี้ก็ได้แค่นี้เอาแค่นี้กันนะครับผมใครอยากตามก็ใต้คอมเมนต์เลยกันนะฮะจ่ายนอกโคตรดี